สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาดูหิน ก้อนหนึ่งที่ค้นพบ ไม่ใช่หินธรรมดานะครับ เป็นหินที่ มีประวัติย้อนหลังไป หนึ่งหมื่น ปีเป็นอย่างสูง สองพัน ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นเครื่องมือของ มนุษย์ยุคหินกลางนะครับ ซึ่งผมค้นพบ ที่หาดหินใหม่ บ้านดอนชัยหมู่สิบเอ็ดตำบลปงอำเภอปงจังหวัดพะเยาฮะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ มีหลุม หลุมนี่คือ สำหรับหัวแม่โป้งครับ จับอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็มีคม แล้วก็มีกระเทาะข้างเดียว เดี๋ยวเรามาดู ผู้เชี่ยวชาญเขาจะอธิบายให้ฟังนะฮะ ซึ่งเป็นของหายากมากผมค้นพบที่ หาดหินใหม่
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่โอ้โห ตื่นเต้นมากมาคุยกันครับ คือเราได้ข้อมูลมาเป็นภาพหินก้อนหนึ่ง ดูเผินๆก็คือหินธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ธรรมดาเลย มันถูกพายุพัดขึ้นมาจากก้นแม่น้ำยมที่พะเยา แล้วบนหินก้อนเนี้ยมันมีร่องรอยบางอย่าง เหมือนเป็นข้อความที่ส่งข้ามเวลามาเป็นหมื่นปีเลยครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเจอหินสวยๆริมแม่น้ำนะคะ แต่มันคือการเจอหลักฐานแบบว่าหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมเรากับมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ได้โดยตรงเลย สิ่งที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ก็คือการถอดรหัสเรื่องราวจากหินก้อนนี้นี่แหละค่ะ ตั้งแต่ว่าเอมันคืออะไรกันแน่ถูกใช้ทำอะไร ไปจนถึงการประติดประต่อภาพของผู้คนในยุคนั้นเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกสุดเลยนะครับ หินก้อนเนี้ยเอ่อมันคือหินอะไรครับ แล้วไอ้หลุมกลมๆที่เห็นชัดๆอยู่นั่นมันคืออะไรกันแน่
ตัวหินเองนะคะ นักธรณีวิทยาเขาจะเรียกว่าหินกรวดแม่น้ำหรือ river cobble ค่ะ ก็คือหินที่ถูกน้ำพัดจนมนกลม ปกติจะแข็งแรงมากอย่างพวกหินควอตไซต์เกียวหรือคาปูค่ะ ซึ่งเอ่ออันนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติแน่นอน
เดี๋ยวนะครับ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าร่องนี้มนุษย์ทำ มันอาจจะเป็นแค่ร่องบุบธรรมชาติที่บังเอิญบังเอิญว่ามันดูพอดีพอดีหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่นักโบราณคดีต้องพิสูจน์เสมอ คือสิ่งที่บ่งชี้ว่ามนุษย์ทำก็คือความสม่ำเสมอของรูปทรง ความลึก แล้วก็ร่องรอยของเครื่องมือเล็กๆ ข้างในหลุมนะคะ มันจะต่างจากการแตกหรือสึกกร่อนตามธรรมชาติ พอเราพิสูจน์ได้แล้วว่าคนทำคำถามต่อมาก็คือทำไปทำไม
ใช่เลย ทำไปเพื่ออะไร
ซึ่งก็มีสมมติฐานหลักๆ อยู่ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกคือใช้เป็นเบ้ารองหรือ anvil ฝรั่งเขาจะมีชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่า nothing stone
Nothing Stone
ค่ะ เอาไว้รองพวกถั่วเมล็ดพืชหรือกระดูก แล้วก็เอาหินนี้ก้อนมาทุบ หลุมนี้ก็จะช่วยล็อกของไว้ไม่ให้มันกระเด็น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนครกแบบพกพาได้เลยนะเนี่ย แต่คงบอกว่ามีสองอย่าง อีกอย่างคืออะไรครับ
อีกอย่างนี่แหละค่ะที่น่าจะใช่สำหรับหินก้อนนี้เลย คือทำหน้าที่เป็นที่จับค่ะ
ที่จับ
ใช่ค่ะ ที่จับหรือ finger thumb hole ลองสังเกตตำแหน่งของหลุมสิคะ มันอยู่ในจุดที่ถ้าเรากำหินก้อนนี้ไว้ในมือ นิ้วโป้งจะวางลงไปได้พอดีเป๊ะเลย
โห
กลายเป็นจุดที่ช่วยให้จับได้มั่นคงขึ้นเวลาใช้งาน
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยนะ เหมือนการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เมื่อหมื่นปีก่อน แล้วเรื่องราวการค้นพบมันเป็นยังไงครับ ของแบบนี้ไม่น่าจะเจอกันง่ายๆ ริมตลิ่งแน่
ไม่เจอง่ายๆเลยค่ะ การค้นพบนี้ต้องขอบคุณพายุวิภาเลยนะคะ
ๆ พายุวิภา
ใช่ค่ะ ที่เข้าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลบอกว่ากระแสน้ำในแม่น้ำยมตอนนั้นเชี่ยวมาก แล้วมันก็เซาะพื้นท้องน้ำอย่างรุนแรง จนชั้นหินกรวดโบราณที่อยู่ข้างใต้ ถูกพัดขึ้นมา
โอ้โห
ค่ะ ที่บริเวณบ้านดอนชัย อำเภอปง จังหวัดพะเยา การค้นพบนี้เลยเหมือนการเปิดหน้าต่างบานเล็กๆ ให้เรามองเห็นร่องรอยของวัฒนธรรมโฮบินเฮียน
วัฒนธรรมโฮบินเฮียน
ใช่ค่ะ ซึ่งเคยรุ่งเรืองในภูมิภาคแถบนี้
เดี๋ยวนะครับ พอกลับมาเรื่องที่จับ ผมนึกภาพตามแล้วขนลุกเลยนะ คือในข้อมูลบอกว่าพอลองเอานิ้วโป้งขวาวางลงไป มันพอดีเป๊ะเหมือนสั่งทำ นี่ นี่เรากำลังจะบอกว่าหินก้อนนี้บอกได้ถึงขั้นว่าเจ้าของเมื่อหมื่นปีก่อน ถนัดขวาหรือครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่มันเหมือนการจับมือกับคนยุคหินเลยนะ
นั่นคือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ การออกแบบร่องบุ๋มให้เป็นที่พักนิ้วหัวแม่มือหรือ thumb rest เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภูมิปัญญาที่ชัดเจนมาก คือโดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เราจะใช้มือข้างที่ถนัดทำงานที่ต้องใช้ทักษะกับกำลังใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็มือขวา
ใช่ค่ะ ดังนั้นการที่ร่องนี้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับนิ้วโป้งขวาอย่างสมบูรณ์แบบ มันจึงเป็นหลักฐานที่มีน้ำหนักมาก ที่ชี้ว่าเจ้าของเครื่องมือชิ้นนี้น่าจะถนัดขวา
แล้วไม่ใช่แค่สันนิษฐานด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นว่ามีการทดลองเอาไปใช้งานจริงๆด้วย พอเอาไปสับๆฟันๆดูปรากฏว่ามันใช้งานได้ดีมาก น้ำหนัก สี่ร้อย กว่ากรัมก็กำลังดีเลย ในทางโบราณคดีเขาทำแบบนี้กันด้วยเหรอครับ มันมีชื่อเรียกเฉพาะไหม
มีค่ะ และเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลย เราเรียกกระบวนการนี้ว่า โบราณคดีเชิงทดลอง หรือ experimental archaeology ค่ะ
โบราณคดีเชิงทดลอง
ค่ะ คือการที่เราพยายามสร้างแล้วก็ใช้เครื่องมือเลียนแบบคนโบราณ เพื่อทดสอบสมมุติฐานของเรา การทดลองแบบนี้ช่วยยืนยันอะไรได้หลายอย่างเลย อย่างแรก ยืนยันว่าร่องบุ๋มทำหน้าที่เป็นที่พักนิ้วโป้งได้จริง สอง
ทำให้จับมั่นคงขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าสันคมที่เกิดจากการกระเทาะขอบหิน มันคือส่วนทำงานหรือ working edge ที่ใช้สับตัดได้ผลจริงๆ
โอ้โห
และ สาม คือ ยืนยันว่าน้ำหนักกับรูปทรงมันสมดุลเหมาะกับการเหวี่ยง ตอนที่ทีมงานเขาลองจำลองการใช้งานดู ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่ามันจับถนัดมืออย่างไม่น่าเชื่อ
สุดยอดเลย เท่ากับว่านี่ไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นเหมือน multi-tool ในยุคนั้นเลยนะ พอเราเจาะลึกไปถึงตัวตนของคนคนหนึ่งผ่านหินก้อนเดียวแบบนี้ได้ มันทำให้ผมสงสัยเลยว่า แล้วคนกลุ่มใหญ่ล่ะ คุณพูดคำว่าวัฒนธรรมโฮบินเฮียนขึ้นมา ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าพวกเขาคือใคร
วัฒนธรรมโฮบินเฮียน คือชื่อเรียกกลุ่มคนในยุคหินที่ใช้ชีวิตแบบล่าสัตว์เก็บหาของป่าค่ะ ช่วงเวลาของวัฒนธรรมนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ คือประมาณ หมื่น ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล
หมื่นปี
ค่ะ ก็คือปลายยุคหินเก่าต่อเนื่องถึงยุคหินกลางเลย วิถีชีวิตของพวกเขาก็จะผูกพันกับธรรมชาติมาก แหล่งที่อยู่อาศัยที่พบหลักฐานบ่อยๆ ก็จะเป็นตามเพิงผาในถ้ำซึ่งมักจะอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำ
อ๋อ การค้นพบเครื่องมือชิ้นนี้ริมแม่น้ำยมก็เลยสมเหตุสมผลมาก
พอดีเป๊ะเลยค่ะ
พอรู้ว่ามีแหล่งอื่น ๆ ในภาคเหนือที่เชื่อมโยงกัน อย่างถ้ำผีแมน หรือออบหลวง มันทำให้ภาพในหัวผมชัดขึ้นเลยนะครับ จากเดิมที่เห็นแค่หินก้อนเดียว ตอนนี้เหมือนเห็นเป็นแผนที่การเดินทางของผู้คนยุคก่อนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการยืนยันว่าพื้นที่แอ่งที่ราบพะเยาแล้วก็ลุ่มแม่น้ำยมเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่า แต่เป็นส่วนหนึ่งของถิ่นที่อยู่แล้วก็เส้นทางหากินของมนุษย์ยุคหินกลุ่มนี้
ครับ
แหล่งโบราณคดีสำคัญในภาคเหนืออย่างถ้ำผีแมนที่แม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาวัฒนธรรมโฮบินเฮียนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งเลย ก็พบเครื่องมือสับตัดลักษณะคล้ายๆกัน หรือที่ออบหลวงในเชียงใหม่ก็แสดงถึงการตั้งถิ่นฐานริมน้ำที่ต่อเนื่องยาวนาน การค้นพบที่พะเยาจึงเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่มาเติมเต็มภาพประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นค่ะ
แล้วใครเป็นคนแรกที่ทำให้เรารู้จักวัฒนธรรมนี้ครับ เรื่องราวมันต้องน่าสนใจมากแน่
เราต้องให้เครดิตกับนักโบราณคดีสองท่านหลักๆ ค่ะ คนแรกคือ เอ่อแมเดลีนโคลานี เป็นนักโบราณคดีหญิงชาวฝรั่งเศส ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เธอสำรวจถ้ำหลายแห่งในจังหวัดโฮบินของเวียดนาม แล้วก็เป็นคนแรกที่ตั้งชื่อวัฒนธรรมนี้ว่าโฮบินเฮียน
อ๋อ ตามชื่อสถานที่ที่เจอ
ใช่ค่ะ ส่วนในไทยคนที่เป็นผู้บุกเบิกเรื่องนี้เลยก็คือเชสเตอร์กอร์แมน ท่านเป็นนักโบราณคดีชาวอเมริกันที่มาขุดค้นที่ถ้ำผีแมน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และเป็นคนที่ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า วัฒนธรรมโฮเบลเฮียนได้แพร่กระจายเข้ามาในดินแดนประเทศไทยด้วย
ฟังแล้วยิ่งรู้สึกว่าหินก้อนนี้มันไม่ธรรมดาจริง ๆ ที่แท้มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ระดับภูมิภาคเลย แล้วเครื่องมือหินของวัฒนธรรมโฮบิเลียนนี่เขามีรุ่นอื่นๆอีกไหมครับ นอกจากแบบที่เราเจอนี่
มีแน่นอนค่ะ เครื่องมือหินกรวดหรือ Pebble Tools ของพวกเขามีหลากหลายรูปแบบตามการใช้งานเลย ที่เจอบ่อยสุดก็คือแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะ คือเครื่องมือสับตัดด้านเดียวหรือ Unifacial Chopper กระเทาะแค่ฝั่งเดียวให้เกิดคม ง่ายๆ แต่ใช้งานได้จริง
เหมือนเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ คลาสสิกสุดๆ แล้วมีแบบที่อัปเกรดขึ้นไหมครับ
มีค่ะ เขาก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเป็นเครื่องมือสับตัดสองด้าน Lubifacial Chopper อันนี้จะลงทุนลงแรงกระเทาะทั้งสองฝั่ง ทำให้ได้คมที่เฉียบกว่า รูปทรงสมมาตรกว่า
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ยังมีรูปแบบเฉพาะตัวที่เรียกว่าสุมาตราลิสที่จะกระเทาะรอบขอบเกือบทั้งหมด รูปทรงจะคล้ายๆโดม และสุดท้ายก็คือเครื่องมือหินมีร่องบุ๋มหรือ Pitted Stone ที่เน้นใช้เป็นเบ้ารองอย่างเดียวเลย
เท่ากับว่าชิ้นที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้มันพิเศษมาก เพราะมันเอาฟังก์ชันของเครื่องมือสับตัดด้านเดียว กับหินมีร่องบุ๋มมารวมกันไว้ในชิ้นเดียว
ใช่เลยค่ะ มันคือความชาญฉลาดในการออกแบบเครื่องมือที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย สะท้อนให้เห็นถึงทักษะและความเข้าใจในวัสดุของผู้คนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี
เป็นการค้นพบที่ล้ำค่าขนาดนี้ ถ้าจะให้เรียกชื่ออย่างเป็นทางการควรจะเรียกมันว่าอะไรถึงจะเหมาะสมที่สุดครับ และสมมติว่าเราเป็นคนไปเจอของแบบนี้เข้า เราควรจะดูแลรักษามันยังไง
อืม ชื่อที่สื่อความหมายได้ครบถ้วนและเป็นที่ยอมรับทางวิชาการนะคะ คิดว่าควรเรียกว่า เครื่องมือสับตัดและทุบแบบมีร่องบุ๋ม หรือ Pitted Chopping and Pounding Tool ค่ะ
ครับ
เพราะมันบอกชัดเจนว่าใช้ทั้งสับ ตัด ใช้ทุบ แล้วก็มีร่องบุ๋มสำหรับจับ ส่วนการดูแลรักษานี่สำคัญมาก ข้อห้ามเด็ดขาดเลยคือห้ามใช้สารเคมีใด ๆทำความสะอาด
อ๋อครับ
ให้ใช้น้ำเปล่ากับแปรงขนนุ่มๆ ปัดฝุ่นออกเบาๆ ก็พอ แล้วก็เก็บในที่ที่อุณหภูมิและความชื้นคงที่ และที่สำคัญที่สุดคือ ควรพิจารณาแจ้งข้อมูลการค้นพบนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างกรมศิลปากร เพื่อให้ข้อมูลนี้ได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในภาพรวมต่อไปค่ะ
การเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้มันน่าตื่นเต้นมากจริงๆนะครับ จากตอนแรกที่เราเห็นแค่หินก้อนหนึ่ง ตอนนี้มันกลายเป็นประตูที่พาเราย้อนกลับไปพบกับมนุษย์คนหนึ่งเมื่อหมื่นปีก่อน ได้รู้ไปถึงว่าเขาน่าจะถนัดขวา มีทักษะที่น่าทึ่ง และใช้ชีวิตอยู่ริมแม่น้ำยม มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับอดีตได้ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย
จริงค่ะ และการค้นพบนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อ ว่ายังมีหลักฐาน เรื่องราว หรืออาจจะเป็นลายนิ้วมือจากอดีตแบบนี้อีกมากมายแค่ไหน ที่ยังคงหลับไหลอยู่ใต้ท้องน้ำหรือผืนดิน รอคอยวันที่พายุลูกต่อไป หรือการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติจะเผยมันออกมา และถ้าหากวัตถุโบราณแต่ละชิ้นที่เราพบสามารถบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวของเจ้าของได้เหมือนหินก้อนนี้ บางทีประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนรู้ อาจจะมีมิติที่ลึกซึ้งและเป็นส่วนตัวมากกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ก็เป็นได้ค่ะ